สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถ SUV ห้า ที่นั่งสาย Honda ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้ออปชั่นครบเครื่องนะคะ แนะนำเลยเป็นคันนี้เลยนะคะ ยอดนิยมอีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้านานๆทีจะเข้ามาโฉมนี้นะคะ เป็นโฉมที่ลูกค้า เอฟ ซี ทุกคนสนใจเลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ สาย Honda คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็น Honda CR-V สองจุดศูนย์อี นะคะ ปี สองพันสิบสาม จบปลายปี สองพันสิบสี่ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง หก ปีนะคะ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนได้เพียงแค่ หก ปีเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียม สาม เส้นนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Honda นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ สี่สามแปดห้า ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ได้ยางปีใหม่มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มีการเก็บงานทุกอย่างให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ มือจับแบบโครเมียมมาให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกัน ภายในคันนี้นะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกให้เลยนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าปิดเปิดได้เลยนะคะ มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับจอทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ในส่วนของเบาะคนขับนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรานะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะคะ คุณลูกค้า หนึ่งแสน เดี๋ยวสักครู่สุกอ่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ทุกอย่างครบเลยนะคะ คุณลูกค้าจอทัชสกรีนมาให้ด้วยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ จอทัชสกรีนใหญ่ๆมาให้เลยนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกติ นะคะ คุณลูกค้า แอร์ออโต้นะคะ ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ของเขาครบเครื่อง นะคะสำหรับคันนี้นะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วย นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ตรงพวงมาลัยสามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Honda นะคะ เป็นสาย SUV นะคะ คันนี้ห้ามพลาดนะคะ ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้นะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ แล้วก็เขามีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ มีแอร์หลังมาให้แล้ว แล้วก็กระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้า ยังไม่พอมีที่พิงแขนมีที่ใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วย นะคะ คุณลูกค้าค่ะภายในของรถ SUV คันนี้เขาจะดูกว้าง นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ เหมาะกับลูกค้านะคะ ที่แบบครอบครัวเล็กๆนะคะ คันนี้เลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคือแบบเขาจัดระเบียบมาให้เลยนะคะแอร์หลังทุกอย่างมีมาให้นะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ต นะคะ เดิมๆกันเลย มือจับจะได้เป็นสีเทานะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าเขามีม่านมาให้ด้วยนะคะ มีม่านบังแดดมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวยางเดิมๆกันเลย ซีลต่างๆ เดิมๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามีการขัดแม็กตรงนี้ให้ ให้กับคุณลูกค้าใหม่นะคะ แล้วก็ได้ยางนะคะ คุณลูกค้า ยางปี ยี่สิบสอง ทั้ง สี่ล้อเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้ามีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางนะคะ กว้างขวางแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าอุปกรณ์ครบเลยนะคะคันนี้อุปกรณ์ครบเครื่องยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงครบเครื่องพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีช่องใส่ของต่างๆนานาให้ด้วยนะคะ สามารถพับเบาะนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารได้นะคะริ้วรอยต่างๆนะคะ เราเก็บงานทุกให้ทุกให้กับคุณลูกค้าทุกอย่างแล้วนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ออกจากที่นะคะ โช้คของเขาก็เดิมๆเลยนะคะ ชุดไฟท้ายของเขาก็ของแท้นะคะ ชุดไฟท้ายของเขาก็ของแท้ ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ ริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยนะคะ ชุดไฟท้ายของแท้ โช้คของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้เขามีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าเป็นขับสี่มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญคันนี้เขาเพิ่งหลุดจองมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะ ในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะสำสำหรับคันนี้นะ ยางปี ยี่สิบสอง ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ นี่ให้ลูกค้าเห็นยางปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยนะคะ คุณลูกค้ายางปี สองพันยี่สิบสอง ปีใหม่ๆให้กับคุณลูกค้าใช้กันได้อีกยาวเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของยางด้านหน้านะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง เช่นเดียวกันนะคะ แม็กนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆไม่เคยสลับออกจากที่เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถ SUV ห้า ที่นั่งนะคะ คุณลูกค้าแนะนำเลยนะคะคันนี้นะคะ คุณลูกค้าผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ห้ามพลาดนะคะ บอดี้เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda นะคะ CR-V สองจุดศูนย์ อี นะคะ ปี สองพันสิบสาม จบปลายปี สองพันสิบสี่ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ใครสนใจโทรเข้ามาด่วนเลยเบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ จุดแต้มสีจากตัวน็อตแบตเตอรี่นะคะ ชุดไฟหน้าของเขาของแท้เลยนะคะ คันเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะ จุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่องนะคะ สองพัน นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คุณลูกค้า จุดแต้มสีต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิมพ์พาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถ SUV ห้า ที่นั่งสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้งานแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ อี ปี สองพันสิบสาม จดปลายปี สองพันสิบสี่ สีบรอนซ์เงินเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลนะคะ คันนี้ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทซื้อไปซื้อคนเดียวแล้วจบเลยนะคะ มีเครดิตสามารถอัพยอดได้นะคะ คันนี้นะคะ มีเครดิตจัดยอดได้เต็มเลย สนใจโทรเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม นะคะ เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาด่วนเลยเพิ่งหลุดจองมานะคะ คุณลูกค้าตอนนี้ยังไม่ติดจองนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของ Honda คันนี้สวยๆแน่นอนบอดี้เดิมๆทั้งคันแน่นอนเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ เข้ามาดูคลิปพิงแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ